แอปพลิเคชันคัดแยกเห็ดไทย เกิดขึ้นจากความร่วมมือระหว่างมหาวิทยาลัยมหาสารคาม และกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์ร่วมกันพัฒนาจัดทำฐานข้อมูล แอปพลิเคชัน Mushroom Image Matching เพื่อใช้ตรวจสอบเห็ดมีพิษ และเห็ดที่รับประทานได้ในประเทศไทย จากฐานข้อมูลเห็ดพิษ มีสี่ชนิดหลักที่ส่งผลกระทบทำให้ผู้บริโภคเกิดความเข้าใจผิด เนื่องจากมีรูปร่างหน้าตา ลักษณะทางสันฐานวิทยาที่คล้ายกับเห็ดรับประทานได้ มีการเปรียบเทียบไว้ดังนี้ คู่ที่หนึ่ง เห็ดหมวกจีนพิษ มีลักษณะคล้ายเห็ดปวกหรือเห็ดโคน มีข้อสังเกตดังนี้ เห็ดหมวกจีนพิษ ผิวหมวกเห็ดอย่าเป็นริ้ว กลางหมวกเห็ดเป็นปุ่มนูน และครีบมีสีเหลืองอมน้ำตาล หรือสีชมพูอมน้ำตาล เปรียบเทียบกับเห็ดปลวกหรือเห็ดโคน ผิวหมวกเห็ดเรียบ ปลายก้านดอกเห็ดเป็นรากเทียม เชื่อมต่อกับรังปลวกใต้ดิน และครีบมีสีขาว คู่ที่สอง เห็ดระงากดำพิษ มีลักษณะคล้ายเห็ดระโงกไส้เดือน มีข้อสังเกตดังนี้ เห็ดระงากดำพิษ ผิวหมวกเห็ดเป็นริ้วยาวถึงขอบหมวกเห็ด หมวกเห็ดกลางดอกมีสีน้ำตาลเข้มค่อนข้างเทา และสีจางลงจนถึงขอบหมวก ก้านดอกเห็ดมีสีขาวค่อนข้างเทา เปลือกหุ้มโคนเป็นสีขาว เปรียบเทียบกับเห็ดระโงกไส้เดือน ผิวหมวกเห็ดเรียบสีน้ำตาล มีสะเก็ดปกคลุม พบริ้วที่ขอบหมวกทุกระยะ ก้านดอกกลวงตลอดแนว คู่ที่สาม เห็ดหัวกรวดคีบเขียวมีพิษ มีลักษณะคล้ายกับเห็ดนกยูงกินได้ มีข้อสังเกตดังนี้ เห็ดหัวกรวดคีบเขียวพิษ หมวกเห็ดเป็นรูปชามคว่ำ ผิวหมวกเห็ดมีเกล็ดขนาดใหญ่เป็นสีน้ำตาล ที่ก้านหมวกเห็ดมีวงแหวนสองชั้น คลีบมีสีขาว และจะเปลี่ยนไปเป็นสีเขียวปนเทาเมื่อสปอร์แก่ เปรียบเทียบกับเห็ดนกยูงกินได้ เกล็ดมีสีน้ำตาลกระจายถึงขอบหมวก ครีบติดก้านมีสีขาว และมีวงแหวนแบบกระโปรง คู่ที่สี่ เห็ดระงากขาวพิษ มีลักษณะคล้ายเห็ดระโงกขาวกินได้ มีข้อสังเกตดังนี้ เห็ดระงากขาวพิษ ผิวหมวกเห็ดมีสะเก็ดหยาบสีขาว ไม่พบริ้วที่ขอบหมวกทุกระยะ ก้านดอกตันตลอดแนว เปรียบเทียบกับเห็ดระโงกขาวกินได้ ผิวหมวกเห็ดเรียบไม่มีสะเก็ดหยาบ พบริ้วที่ขอบหมวกทุกระยะ ก้านดอกกลวงตลอดแนว สำหรับการใช้งานแอปพลิเคชันคัดแยกเห็ดไทยบนโทรศัพท์มือถือสมาร์ทโฟน ซึ่งขณะนี้ใช้ได้ในระบบ Android เท่านั้น โดยสามารถติดตั้งแอปพลิเคชันได้จาก สอง ช่องทาง ช่องทางที่ หนึ่ง เข้าไปที่ Play Store ค้นหาคำว่าคัดแยกเห็ดไทย ช่องทางที่ สอง สแกน คิว อาร์ Code เมื่อติดตั้งแอปพลิเคชันเรียบร้อยแล้ว ให้เข้าไปในแอปพลิเคชันเพื่อทำการลงทะเบียน และสร้างชื่อผู้ใช้งาน Username and Password เมื่อเข้าสู่หน้าโปรแกรมให้กดเข้าไปที่คำว่าสแกนเห็ดจะเป็นการเปิดกล้องเพื่อสแกนดอกเห็ดที่ต้องการทราบชนิด โปรแกรมจะเริ่มประมวลผลแบบเรียลไทม์และจะหยุดเมื่อความถูกต้องของชนิดเห็ดเท่ากับร้อยละเก้าสิบห้า เมื่อโปรแกรมประมวลผลเรียบร้อย จะแสดงผลว่าเป็นเห็ดชนิดมีพิษ หรือเห็ดที่รับประทานได้ โดยสามารถเข้าไปดูรายละเอียดเห็ดได้ แอปพลิเคชันนี้สามารถใช้ได้แม้ไม่มีสัญญาณอินเทอร์เน็ต ข้อแนะนำในการใช้งานแอปพลิเคชัน ควรสแกนดอกเห็ดที่มีการเจริญเติบโต เป็นดอกที่บานแล้ว ไม่แนะนำให้สแกนในระยะที่ยังเป็นดอกอ่อน และแอปพลิเคชันนี้จะไม่แสดงข้อมูลของเห็ดเศรษฐกิจ อาทิ เห็ดนางฟ้า เห็ดเข็มทอง อย่างไรก็ตาม การใช้แอปพลิเคชันคัดแยกเห็ดไทย เป็นเพียงเครื่องมือคัดกรองเบื้องต้น เพื่อให้ผู้บริโภคประกอบการตัดสินใจในการเลือกรับประทานเห็ดด้วยตัวเอง